สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตานะคะของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินแล้วก็สุขภาพเนี่ย เอ่อของชาว ราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้ เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเด็ดลง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามและจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ถ้าจะพูดในเรื่องของฐานดวงก่อนที่จะไปจุดอื่นๆ ก็ ต้องแจ้งตามหน้าไพ่อย่างนี้ว่า เอ่อในช่วงของเดือนเมษายนนี้เนี่ย เดือนร้อนที่สุดแห่งปีเนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ย ก็ จริงๆมันก็มีอุปสรรคหลายอย่างอะนะ ที่ตัวคุณก็แก้มาสักระยะแล้ว แต่ว่า มันก็ยังไม่สามารถแก้ได้ทั้งหมด แปลกเนาะ ชะตาชีวิตช่วงนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยต้องแก้ปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ถ้าดูจากเมนไพ่นะ เหนื่อยจากการที่เราจะต้องรับผิดชอบในส่วนที่เราไม่ได้ก่อหรือในส่วนที่เราไม่ได้ทำ เหนื่อยมาก บางทีตัวเองยอมขี้เหนียวยอมไม่อะไร เพราะว่า เป็นห่วงภาระ เป็นห่วงหน้าที่ที่มันคาราคาซังอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เด็ดขาดนะ คุณเด็ดขาดแหละ แต่ว่า ด้วยภาระหรือด้วย เรื่องบางเรื่องบางทีมันหลีกหนีไม่พ้นเนาะ บทจังหวะมันจะมาเราก็ต้องจ่ายหรือต้องควักหรืออะไรอย่างเงี้ย ในฐานดวงช่วงเดือนเมษายนนี้ร้อน สมเดือนเลยจริงๆนะ อ่า เพราะคุณจะเหนื่อยหน่ายกับชีวิตกับการถูกเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นคนนอกหรือคนใน สร้างแรงกดดันให้คุณตลอด น่าเบื่อจริงๆนะ แกดูจากหน้าไพ่แล้ว เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่น่าเบื่อมากๆเลยนะคะ แต่แค่เบื่อนะ โชคดีอย่างหนึ่งที่ในเดือนนี้ ชาวราศีพิจิกกับคุณเบื่อปัญหาก็จริง แต่คุณพร้อม ไฟว์ คุณสู้ขาดใจคุณไม่ยอมแพ้นั่นเอง มันก็เลยทำให้ประมาณว่าวันทั้งวันเจอเรื่องแย่ๆมานะ เลิกงานมาก็ พักผ่อนปาดน้ำตา พรุ่งนี้ก็พร้อมสู้ใหม่กับปัญหาใหม่ๆหรือปัญหาเดิมๆอะไรเงี้ย คุณไฟว์อยู่แล้วนะคะ สองในเรื่องการเงิน การเงินถ้าไม่นับถึงเรื่องภาระ หรือเรื่องคนมาขอความช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ย ต้องบอกว่าการเงินราศีชาวพิจิกไม่แย่นะคะ ในเดือนนี้แม่หมอบอกเลยว่าไม่แย่นะ แต่ด้วยบริบทต่างๆอะค่ะ มันก็อย่างที่บอกอะ คนอื่นไปเป็นภาระเราซะมากกว่าเนาะ ตัวเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลย อย่างสมมติเราหาได้สิบบาทเนี่ย มันก็จะมีไอ้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เป็นภาระของชาวราศีพิจิกเนี่ย ต้องหกบาทเลยนะคะ เออ ตัวเองได้ใช้สี่บาทเอง คราวนี้ก็เลยเหนื่อยไง เออ อะไรทำนองเนี้ยนะคะ ในเรื่องการเงินนะ แต่เงินสะพัดนะคะ แต่แค่หาเท่าไหร่ต้องหนุนคนอื่นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ สอง ในภาคของการงาน โอ้ย การงานช่วงนี้ดีนะ ต้องบอกว่าการงานราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร จริงอยู่ว่าการต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคจากมิติของหน้าไพ่ สุขภาพช่วงนี้แม่หมออยากให้ระมัดระวังหน่อย เกี่ยวกับเรื่องของความดัน เกี่ยวกับเรื่องของที่เหมือนแบบเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ หรือโรคไมเกรนก็ได้เนาะ เนาะ โรคที่เกี่ยวกับหัวเนาะอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากให้ระมัดระวังตรงนี้นิดนึง เช่น ไม่อยู่ในที่ในสถานที่ที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย หรือเปลี่ยนแปลงกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วย save อาการป่วยเบื้องต้นของชาวราศีพิจิกได้นั่นเองนะคะ ส่วนใน part ของความรัก เอาไอเอาเอายังไงก่อนดีอะ เอาคนมีคู่ก่อนไหม ถ้าเกิดพูดของในเรื่องคนมีคู่ก็ต้องบอกว่าความรักในช่วงนี้ไม่มีอะไรให้น่ากังวลเลย วงเล็บแอบมี plan เล็กๆที่ปรึกษากันหรือรอจังหวะของน้องที่จะมาด้วยอะนะคะ วงเล็บปิดดังนั้นในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ความรักไม่มีตัวแปรอะไร กำลังรอน้องน้อยหรือน้องที่น่ารักมาเกิดมาเป็นลูกของคุณนั่นเองนะคะ ส่วนใน part ของคนโสดก็ต้องบอกว่าบางทีการที่เรารอใครหรือเรารักคนยากเนี่ยแล้วรอคนที่เรารักเนี่ยมันไม่ผิดเนาะบางทีเหตุผลของการรออะแม่หมอมองว่าผลลัพธ์เท่ากับความคิดถึงก็พอเนาะไม่ต้องอะไรมากเพราะแม่หมอดูจากหน้าไพ่แล้วแม่หมอมองว่าไม่ work กับการที่ถ้าเจ้าชะตาจะจดจ่อหรือว่าจดจำกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอะแล้วผลลัพธ์มันมันไม่ใช่เท่ากับความสุขของคุณเองอะนะคะอ้อมันมีแต่แบบผลลัพธ์เท่ากับความพยายามเพื่อให้เขามีความสุขแต่ความพยายามของเขาไม่เท่ากับความสุขของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอเลยมองว่าคนโสดอะกำลังอยู่ในวังวนของการคิดถึงใครบางคนที่ทำให้ความรักมันพังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่หมอมองว่าไม่มีประโยชน์เลยจากโมเมนต์หน้าไพ่ move on ดีกว่านะคะโอเคแล้วนี่คือ energy การเงินการงานความรักสุขภาพของชาวราศีพิจิกประจำเดือนเมษาหกเจ็ดนะคะก็ก่อนจากลาก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทุกยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยนะคะทุกอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย